สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ วันนี้มาพบกันช่วงเย็นนะคะ จะมาแจ้งพี่ๆให้ทราบนะคะว่ามี อีซู ค่ะนะคะ อีซู รุ่นปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะ เข้าใหม่ขอบ สิบแปด ค่ะนะคะ ขอบ สิบแปด ตัวนี้ ได้มาประมาณ สี่ห้า ชุดได้นะคะ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นเป็นแม็กสีอัลลอยสีบอลนะคะ ราคาแม็กพร้อมยางนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แจ้งราคาก่อน <laughs> นะคะ เปิดราคาเลยค่ะนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาท ตัวท็อปก็จะเป็น ทูโทนค่ะนะคะ แม็กก็คือ อ่า จะเป็นลายเดียวกันนะ สเปคยาง เบอร์ยาง สองหกห้า นะคะ หกสิบ อาร์ สิบแปด อ่า อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของขอบ สิบแปด อีซู และที่สำคัญนะคะ ก็คือพี่ๆหลายท่านถามนะคะว่าถ้ามันตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ออกมาเนี่ย อ่า จะต้องแปลงไหมนะคะ ต้องใส่ spacer ไหม ใส่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ อีซู เปลี่ยน gen ใหม่มานี้นะคะ อ่า เขาจะไม่มีฝาครอบจระบีไม่เหมือนรุ่นก่อนหน้าที่เราใช้กันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องใส่ spacer เหมือนเดิมนะคะ สำหรับขอบ สิบแปด ชุดนี้นะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่รีบนะคะ อ่า ยังไม่รีบเดี๋ยวราคาก็จะน่าจะ soft ลงกว่านี้นะคะ แต่ณวันนี้นะคะ อ่า ทางร้านก็ซื้อเข้านะคะ ในราคาก็ตึงพอสมควรนะคะ อ่า อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ราคาขายหน้าร้านนะคะ ยางที่ติดมา สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สเปคยางเหมือนเดิมเลย Bridgestone นะคะ Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะคะ ก็คงคอนเซปต์เดิมนะคะ แดงถอดศูนย์ค่ะนะคะ ยางสวยแดงร้อย เส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบนะคะ มันจะเป็นสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ นี่คือลายแม็กนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นผ่านตาแล้วนะคะ ตัวท็อปน่าจะเข้ามาวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะ มีวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมีหนึ่งชุดตัวท็อปก็จะเป็น two-tone นะคะ แม็กเปล่าตัว Z สีเทาหนึ่งวง ตอนนี้แม็กตัว Z สีเทาหนึ่งวงไม่มีเลยค่ะ ไม่เหลือติดร้านเลยนะคะ หลังจากที่มันช่วงเปลี่ยนถ่ายรุ่นนั้นหนูก็ ที่มีแม็กเปล่าอยู่ที่แกะขายไปเนี่ยเอาไปชั่งกิโลหมดเลยค่ะพี่ขานะ บวกด้วยกิโลนะคะ มันขึ้นสูงสุดเลยนะคะ ในรอบปีนะคะ ไปจนถึงได้ราคาสูงสุดใน เก้าสิบสอง บาทเลยนะ ก็ไม่รอช้าค่ะนะคะ ไปชั่งกิโลทั้งหมดเลย ไม่ได้เก็บไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเอาไปทำล้ออะไรนะคะทำยางอะไรหนูไม่อยากให้ไปซีเรียสตรงนั้นค่ะนะใช้ของรุ่นไหนก็ได้นะคะถ้ามันเป็นสิบแปดอยู่ลูกค้าหาแม็กเก่าๆนะคะขอบสิบเจ็ดนะรุ่นไหนก็ได้นะคะ หรือสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดความสูงมันใกล้ใกล้เคียงกันค่ะนะคะเอาไปใช้เฉพาะเวลาฉุกเฉินนะคะใช้เวลา spare เวลายางรั่วยางอะไรเฉยๆค่ะนะคะ สี่ห้าชุดได้แหละลูกค้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดนะคะยางสวยทุกชุด ตัว two-tone จะสวยนะคะเพราะว่ามันเป็นมันจะเป็น two-tone เนาะลูกค้านะคะสีแม็กมันจะเป็น two-tone นะคะค่อนข้างสวยแต่เสียดายวันนี้ของยังมาไม่ถึงนะคะพรุ่งนี้มาเดี๋ยวหนูจะรีบนะคะอัปเดตนะคะถ่ายรูปให้พี่ๆได้ชมนะคะแต่คงจะได้เห็น ผ่านตาไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้คือขอบสิบแปดที่ได้มาขอบสิบเจ็ดก็ยังไม่ได้เห็นนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะสิบแปดก็เป็นตัวท็อปตัวอะไรก็ลายแม็กลายนี้ค่ะนะคะ ประมาณนี้เลย Isuzu Highlander ตัวสูงสามารถใส่ได้ทุกรุ่นเช่นเดิมค่ะก็คือใส่ spacer รองนะคะ spacer ต่างกับอะแดปเตอร์นะคะถ้าเกิดว่าเป็นขอบสิบเจ็ดรุ่นนี้ต้องใส่อะแดปเตอร์นะคะเท่านั้นเลยนะคะต้องใส่อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์คือหนาประมาณ หนึ่งจุดสอง นิ้วนะคะสำหรับ Isuzu ขอบสิบเจ็ดรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะตัวนี้อ่า spacer ก็บางๆค่ะนะคะบางๆประมาณสี่หรือหกมิลนะคะตรงนี้เดี๋ยวช่างนะมาหน้าร้านวันที่ติดตั้งเดี๋ยวก็ลูกค้าจะได้เห็นแล้วก็ช่างก็จะอธิบายรายละเอียดได้ดีกว่าหนูนะคะมียางรีโวขอบสิบเจ็ดไหมมีค่ะสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถ้วนค่ะ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ Bridgestone สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดสำหรับรีโวหรือกระบะขอบสิบเจ็ดค่ะนะคะแม็กพร้อมยาง Isuzu Highlander ขอบสิบเจ็ดชุดนี้นะคะถ้าเกิดเราถึงรอบเปลี่ยนเนาะหนูจะบวกรวมกับอะแดปเตอร์เลยนะคะใส่ให้เสร็จสรรพเลยจะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะไม่ต้องมาบวกค่าอะแดปเตอร์เพิ่มแล้วนะคะจบที่ราคานี้เลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทลูกค้าจะได้แม็กใหม่พร้อมยางใหม่ป้ายแดงๆถอดศูนย์นะคะตัวนี้ ยางที่ติดมาจะเป็นสองห้าห้านะคะหกห้าสิบเจ็ดหรือลูกค้าที่ ไม่อยากใส่อุปกรณ์เสริมนะคะเอาแม็กเดิมนะคะขอบสิบเจ็ดอยู่แล้วเปลี่ยนเฉพาะยางได้เลยค่ะนะคะยางสองห้าห้านะคะหกห้า อาร์ สิบเจ็ด สี่เส้น Bridgestone นะคะ Dueler เอช ที หกแปดสี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท Isuzu ขอบสิบเจ็ดหรือ มิวเซเว่น มิวเอ็กซ์ ขอบสิบเจ็ดจะเป็นกระบะค่ายอื่นๆก็ได้ค่ะนะคะอยากจะใช้เบอร์สองห้าห้าได้เลยนะคะสองหกห้าหน้ายางมันก็จะอ้วนกว่านี้นิดนึงนะคะ ต่างกันบวกลบข้างละห้ามิลนะคะ บวกลบข้างละห้ามิลนะเฉพาะยาง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกค้าเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ได้แม็กไปด้วยนะคะอ่าลองดูตัดสินใจได้นะคะตัวนี้ส่วนอะแดปเตอร์ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะหนูก็จะรับประกันให้ อายุการใช้งานของอะแดปเตอร์คือสิบปีนะหรือตลอดอายุการใช้งานก็ได้เพราะว่าทางร้านนะคะสั่งทำพิเศษนะตรงนี้อยากให้มั่นใจนะอยากให้มั่นใจเนาะนะคะอะไรที่ ใส่แล้วมันดีนะคะไม่มีปัญหาหลังการขายทางร้านจัดให้อยู่แล้วค่ะนะคะตัวนี้ Fortune นะคะหนูมี Fortune เข้าหนึ่งชุดนะคะ Fortune ชุดนี้ที่ได้มาเป็นยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะยางที่ติดมาจะมีสามยี่ห้อมี Dunlop Bridgestone Michelin นะคะตอนนี้ที่ร้านมีของเลยคือ Bridgestone ค่ะ สามหมื่นสองพัน บาทดัน Dunlop จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน นะคะตอนนี้มีหนึ่งชุดค่ะนะคะ สำหรับ Fortuner ขอบสิบแปดกระบะ Toyota ตัวสูงนะคะจากเดิมๆขอบสิบเจ็ดลูกค้าอยากเปลี่ยนใส่สิบแปดได้ไหมใส่ได้เลยค่ะนะคะมาใส่ Fortune รุ่นนี้สวยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะ Toyota ตัวสูงหรือ Fortune รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะใส่ได้เลยนะคะตัวนี้ยางที่ติดมาก็ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะดัชนีความเร็วและรับน้ำหนักค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะสำหรับยางที่ติดมากับสเปค Fortuner นะคะร้านนี้บริการดีมากขอบพระคุณค่ะนะคะคุณพี่หนึ่งโคจเดชเนาะนะคะ วันนี้หนูไม่ได้อยู่ร้านนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดมาไม่เจอก็ต้องขออภัยวันนี้อาจจะงดลงรีวิวภาพหน้าร้านหนึ่งวันนะคะ Isuzu ตัวเตี้ยนะคะ X Series นะ Isuzu X Series นะคะแม็กสีดำนะคะดำเงานะคะอ่าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะอ่ามีของเข้าหลายชุดเลยวันนี้ยางที่ติดมาก็จะเป็น Bridgestone Duravit นะคะสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะมีล้อ Vios ไหมมีค่ะนะคะ Vios อ่ะ บอกว่ามีไม่ได้นะคะอ่าไม่มี Vios นะคะแต่หนูมี Yaris Active นะที่มันใส่ด้วยกันได้เดี๋ยวพาไปชมนะคะลูกค้าขานะคะ Isuzu X Series นะคะอ่ายังเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่นะคะ ตัวใหม่ยังไม่มีเข้ามานะคะหนูยังไม่เห็นของตัวเตี้ยว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพี่จ๋าหนูลืมแจ้งนะคะล้ออ่ารุ่นปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะยางก็ยังเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ค่ะนะคะอ่ายาง สองพันยี่สิบสอง ก็จะอาจจะมาประมาณกุมภามีนาหรืออาจจะเมษานะคะตัวนี้หนูไม่แน่ใจเนาะนะคะยังเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ค่ะนะคะแต่ล้อมันไปไปไปยี่สิบสองแล้วเป็นรุ่นของรถนะคะเพราะว่าปลายปีของทุกปีนะเขาก็จะเปลี่ยนเวอร์ชั่นทุกปีนะคะอ่า X Series มีหลายชุดค่ะนะคะแล้วก็ยางนะคะขอบสิบห้า สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ Bridgestone Duravit เหมือนกันนะคะบรรทุกได้ดีเยี่ยมนะคะตัวนี้นะคะผ้าใบแปดชั้นนะคะ Bridgestone Duravit แต่ถ้าเกิดว่าเกิน สอง ตันไปแล้วไม่แนะนำนะคะ ต้องไปใส่ เอ็ก ซี ดี เป็นกระทะผ่าไปนะคะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ ยางสี่เส้นอยู่ที่ แปดพัน บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะนะคะ ยางเบอร์นี้สเปคนี้ติดมากับกระทะหกรูขอบสิบห้าอ่านะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ เป็นพร้อมกระทะบวกไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็น เก้าพันห้าร้อย กระทะพร้อมยางกลับบ้านได้เลยค่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะแกะยางขายสี่เส้นนะคะ สี่เส้น แปดพัน บาท สำหรับกระบะตัวเตี้ยขอบสิบห้า รถตู้ขอบสิบห้านะคะ ราคาพร้อมติดตั้งเลย ต่างจังหวัดหนูก็จะส่งค่ะนะคะ จะส่งได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดจะส่งได้นะคะอ่า แต่จะมีค่าจะส่งค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปชมดีกว่านะคะ ยาริสอ่าแอคทีฟนะคะ ใส่ Vios ได้นะคะ ใส่รถเก๋งโตโยต้าสี่รูร้อยได้ทุกรุ่นเลยนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมลูกค้าเดินตามมาเลยค่ะนะคะ เริ่มที่หัวแถวก่อนนะคะ เป็น Honda สี่รูร้อยนะคะ City ตัวท็อปนะคะอขอบ สิบหก ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Honda City ค่ะ ขอบ สิบหก ยางที่ติดมาจะเป็น Yokohama หนึ่งแปดห้า ห้าห้า สิบหก นะคะ แม็ก two-tone ค่ะ สวยมากๆเลย City ตรงรุ่น Honda Jazz ใส่ได้ค่ะนะคะตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ขายดีมากๆนะคะ อ่านะคะ มีของให้เลือก สาม ชุดตอนนี้นะคะ ขอบ สิบหก นะคะ และนะคะ ยาริสแอคทีฟเหลือของเท่านี้แล้วค่ะนะคะ ขอบ สิบห้า โตโยต้านะคะ เก๋งโตโยต้าสี่รูร้อยใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคโรนารุ่นเก่านะคะ เอาติดที่มันเป็นสี่รูร้อยนะคะ ลูกค้าใส่ได้เลยค่ะนะคะ ตัวนี้ราคาแม็กพร้อมยางนะคะ ยางคู่ตัว Dunlop อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท พร้อมน็อตแท้จากศูนย์เลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะมียางที่ติดมา สอง ยี่ห้อนะคะ ยางติดมา สอง ยี่ห้อ มี Dunlop แล้วก็ Bridgestone ค่ะนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอายางคู่ตัวอะไรนะคะ แม็กลายเดียวกันเลยนะคะ แม็กลายเดียวกันเลยต่างกันที่ยี่ห้อยางค่ะ ยางที่ติดมานะคะ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า สเปคเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ Bridgestone สองหกห้า ห้า หกสิบ สองหกห้า ห้าสิบ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด มีไหมยางอย่างเดียวมีค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมลูกค้ารอสักครู่นะคะ พี่ธีรพรนะคะ หนูเหมือนเห็นทัก inbox มาแต่หนูยังไม่ตอบต้องขออภัยนะคะ เมื่อกี้หนูขับรถอยู่นะ ลูกค้าขารอสักครู่นะคะอ่ายาริสนะคะแอคทีฟนะคะ Vios นะคะ ใส่ด้วยกันได้เลย มีของให้เลือกหลายชุดอยู่นะคะ ตอนนี้ใหม่ทุกชุดค่ะนะ เป็นแดงถอดศูนย์ทุกชุด ลูกค้าไม่เชื่อนะคะ ดูเส้นสีหน้ายางนะคะ เส้นสีหน้ายาง ตัวนี้เป็นตัวการันตีนะคะใหม่จริงค่ะ แดงถอดศูนย์จริงๆนะคะ ตัวนี้พร้อมกับน็อตแท้นะคะน็อตแท้จากศูนย์เลยน็อตแท้จากศูนย์นะคะ ใช้งาน สี่ห้า ปีไม่มีสนิมกินค่ะ สนิมไม่เกาะนะคะ ตัวนี้คงทนค่ะนะคะ ไม่เหมือนน็อตที่เป็นเหล็กชุบที่เราซื้อตาม ที่เป็นตัวละสิบบาทสิบห้าบาทนะคะไม่ใช่ค่ะนะคะก็คือก็จะพยายามย้ำว่าชุดไหนนะคะที่มันแถมน็อตแท้นะคะก็จะแจ้งไปด้วยนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายนะคะของเก่าของเดิมรับเทิร์นค่ะนะคะยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ Dunlop ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทก็จะประหยัด save ลงมาหน่อยนึงนะคะ ถามว่าอันไหนมันใช้ดีกว่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่า Dunlop มันก็ใช้ได้ค่ะเพราะว่ายางป้ายแดงนะคะเราก็จะรับประกันสองปีนะคะสองปีอยู่แล้วนะคะ Bridgestone ก็ยืดอายุไปได้อีกหน่อยนะคะ โอเคเดี๋ยวหนูพาพี่ ไปดูยางขอบสิบแปดก่อนนะคะพี่ธีรพรนะคะ เดินตามหนูมาเลยค่ะนะคะไปดูยางขอบสิบแปดนะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะคะสำหรับกระบะนะคะสเปคเดิมๆขอบสิบแปดหรือจะเป็น เอส ยู วี ทุกรุ่นทุกค่ายเลยนะตอนนี้หนูมียางอยู่หนึ่งชุดนะคะ Bridgestone นะคะ Dueler เอช ที หกแปดสี่นะคะ ยางสวยแดงร้อยค่ะนะคะสภาพนี้นะคะใกล้เคียงกับของใหม่เลยนะคะใกล้เคียงเลยนะคะอ่ากล้าพูดได้เต็มปากลูกค้านี่นะคะมีภาพยืนยันนะคะ <laughs> ใหม่มากๆเส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบค่ะสี่เส้นนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทรวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะนะไม่มีค่าบริการติดตั้งเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทหากเทียบกับของใหม่ประหยัดไม่มากก็น้อยค่ะนะคะมาดูปีสัปดาห์กันนะคะปีสัปดาห์นะคะอยู่ใส่นอนะคะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะนะคะมันจะมืดนิดนึงนะคะ ชุดนี้นะคะสามสองสองหนึ่งนะคะสามสองสองหนึ่งนะคะเป็นสัปดาห์ปีที่ผลิตนั่นเองค่ะนะคะหนึ่งปี มีห้าสิบสองสัปดาห์นะคะหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์นะคะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะคะตัวนี้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอส นะคะสำหรับดัชนีความเร็วและรับน้ำหนักแกะมาจาก อีซู ค่ะนะคะเบอร์นี้สเปคนี้แกะมาจาก อีซู หนูต้องแจ้งลูกค้าให้ทราบเนาะนะคะเพราะว่ายางแต่ละสิบแปดแต่ละรุ่นนะคะแต่ละเบอร์ ที่ติดมากับรถแต่ละค่ายนะคะสเปคไม่เหมือนกันนะคะเป็น Bridgestone Dueler เหมือนกันนะคะ มันก็ยังต่างอยู่ ไม่ต้องเลือกคู่หน้าคู่หลังค่ะพี่จ๋านะคะใหม่เหมือนกันทุกสี่เส้นนะคะอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะคะหรือลูกค้าใช้เป็นรถรุ่นไหนนะคะ ใช้เป็นรถรุ่นไหนอยากจะมาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางก็ได้นะคะอ่าไปมีโตโยต้านะคะหรือ อีซู นะคะอ่าเป็นแม็กพร้อมยางก็ได้ถ้ามาหน้าร้านนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่เปลี่ยนใจได้นะคะหนูจะลองเทียบให้ดูนะคะเทียบให้ลูกค้าได้เลือกเนาะว่าจะเอาแม็กพร้อมยางดีไหมนะคะหรือจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้เช่นกันนะคะโตโยต้านะคะถ้าเกิดว่าใช้เป็น Fortune โตโยต้าใส่สิบแปดแม็กพร้อมยางก็สวยนะคะพรุ่งนี้ร้านเปิดค่ะมาได้เลยแต่ว่ายางมีชุดเดียวนะลูกค้าค่ะพี่ธีรพรนะคะถ้าลูกค้าสนใจเนาะนะคะลูกค้า เดี๋ยวแจ้งหนูอีกทีนึงเพราะว่าพี่เห็นแล้วรายละเอียดนะ สีสัปดาห์หน้ายางนะคะ พี่บอกว่าพี่รับชุดนั้นนะคะ หนูเก็บไว้ให้พี่ทันทีนะคะอ่าพี่แจ้งหนูเลยนะคะ รับชุดนั้นค่ะนะคะ ที่เห็นในไลฟ์สดหนูก็จะเก็บไว้ให้พี่ทันทีนะ มีชุดเดียวค่ะนะคะ ขอบ สิบแปด สมมุติว่าใช้ Fortune รุ่นเก่านะคะ ใส่ตัวนี้ก็สวยค่ะ Rocco นะคะ มันใส่ได้ทั้งกระบะแล้วก็ Fortune นะ ใครชอบแนวสปอร์ตนะคะอ่าวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ลุยโคลนนะคะ ยางที่ติดมาก็จะเป็น All Terrain เอ ที นะคะอ่าล่องลึกดอกใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าแนวออฟโรดยางมัดนะคะอ่า สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ แม็กพร้อมยางยกชุดเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ Rocco กระบะโตโยต้าตัวสูงใส่ได้ทุกรุ่น Fortune รุ่นเก่ารุ่นใหม่หากชื่นชอบใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือนะคะขอบ สิบเจ็ดอ่า สองจุดสี่ ขอบ สิบเจ็ด ลูกค้า ตั้งใจจะมาเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ มาถึงร้านแล้วเปลี่ยนใจได้นะคะ มาใส่ สองจุดสี่ ขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้ได้ค่ะ สวยเช่นกันนะคะอ่าแม็กจะสีสวยมากๆเลยตัวนี้นะคะ เห็นในไลฟ์เห็นใน ภาพนะคะ อาจจะมืดนะคะ จริงๆแล้วมันอาจจะมุมแสงเนาะนะคะ สวยนะคะตัวนี้ ยางคู่ตัว Dunlop อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน คู่ตัวโยโกฮาม่าอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ชุดนี้นะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้ชุดคู่ตัว Bridgestone นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ยางสวยมากนะคะ ขายแม็กพร้อมยางยกชุดค่ะ ของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะ พร้อมน็อตแท้คู่ตัวจากศูนย์นะคะ ยางสวยมากลูกค้าขานะ สองหมื่นห้าพัน บาท ชุดนี้ยางคู่ตัว Bridgestone ยางที่ติดมาเป็น เอ ที เช่นกันค่ะนะคะ ยางที่ติดมาเป็น เอ ที เช่นกันนะคะ ก็วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ลุยโคลนค่ะ เพราะยางส่วนใหญ่ที่ติดมากับรถค่ายอื่นๆจะเป็น เอช ที ทั้งหมดนะคะ มี Revo นะคะ นี่แหละค่ะนะคะะจะเป็นยาง เอ ที นะคะ หนูก็จะขายแม็กพร้อมยางยกชุด อันนี้เป็น Fortune ขอบ สิบแปด ค่ะนะคะ มียางคู่ตัว Bridgestone อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ Revo สองจุดสี่ ชุดนี้ยางคู่ตัวโยโกฮาม่านะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะเอายางคู่ตัว ยี่ห้ออะไรนะคะ ราคาเหลื่อมกันนิดหน่อยนะคะ และนะคะลูกค้าที่ใช้ อีซูนะคะขอบ สิบหก เนาะนะคะ อีซูไฮเดอร์ขอบ สิบหก นะคะ อยากจะเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะ ไม่อยากได้แม็กใหม่ อยากจะให้มันเดิมๆนะคะ พี่เห็นเบอร์ยางไหมคะ เดี๋ยวหนูให้ดูนะ มัน ปกติแล้วนะคะ Isuzu นะคะตัว Highlander จะเป็น สองสี่ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ แล้วก็ Vigo นะคะที่เป็นขอบ สิบหก ยางจะเป็นเบอร์ สอง หกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะนะคะ อ่าณวันนี้นะคะยางทั้งสองเบอร์ จะไม่มี ติดรถตัวไหนมาแล้วนะคะ หนูก็จะมีสเปคใกล้เคียงนะคะ ก็คือตัวนี้แหละค่ะนะคะ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ตอนนี้มี Bridgestone นะคะ ราคาสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็น Dueler เอช ที หกแปดสี่ นี่คือสัปดาห์นะ สัปดาห์นะคะ ปีที่ผลิตค่ะนะคะ สเปคนี้เบอร์นี้ติดมากับ Ford นะคะ Ford หนูได้แกะกระทะกระทะออกไปแล้วนะคะอ่าติดมากับ Ford แล้วก็จะมี Dunlop ซึ่งราคาจะประหยัดกว่ามากนะคะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เป็นเบอร์ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้ของหมดยังไม่มีเข้าใหม่ค่ะพี่จ๋านะคะ มีแต่ Bridgestone นะคะ วันนี้ใครมาก็นะคะต้องใช้ Bridgestone ไปก่อนตอนนี้นะคะ เพราะว่า Dunlop หมดเกลี้ยงเลย ยังไม่มีของเข้าใหม่ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สภาพยางอย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะคะ ใหม่ค่ะ สีเส้นหน้ายางอยู่ครบนะคะ สีเส้นหน้ายางบอกอะไรนะคะอ่า อ่าไอตัวที่ บอกสอนเรื่องการใส่ยางหนูอาจจะแนะนำพี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนูไม่ใช่ช่าง แต่อย่างน้อยนะคะ ตัวเส้นสีหน้ายางนะคะ ก็คือจะเป็นอีกตัวที่บอกว่าโอ้ยางมันวิ่งน้อยใช้งานน้อยเนาะ เพราะว่าพวกนี้เวลาวิ่งแล้วสัมผัสถนนไปนะคะ เส้นสีมันก็เลือนลางจางหายไปนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวการันตีให้พี่พี่ได้เห็นว่าอ๋อยางมันยังสวยนะคะ ดอกยางยังดีนะคะ อย่างน้อยเส้นสีหน้ายางมันยังอยู่ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ามันเป็นแดงถอดศูนย์จริงๆนะคะเป็นป้ายแดงถอดตั้งแต่อยู่ที่ศูนย์ค่ะ เพราะว่าที่ร้านไม่ได้ขายแม็กแต่งนะคะ ไม่ได้ขายแม็กแต่งไม่ได้เป็นคนที่ว่า turn เข้านะคะ แต่เราซื้อเข้าเพื่อมาขายต่อนะคะ ตรงนี้จะได้เข้าใจตรงกันนะบางคนก็บอกว่า turn เป็นคน turn เข้าก็คือว่ารถต้องวิ่งมาร้านนะคะ ไม่ใช่นะคะ MU-X ขอบ ยี่สิบ ค่ะ มี หนึ่ง ชุดนะคะ ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวใหม่ยังไม่ออกเนาะตัวนี้นะคะ มันจะออกแต่ของกระบะนะคะอ่า สองหมื่นเก้าพัน บาท อีซูตัวสูงนะคะ ใครชื่นชอบรุ่นนี้อยู่นะคะอ่ารีบเปลี่ยนก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญนะคะ ยางที่ติดมาเป็น Bridgestone ค่ะ ลูกค้าขานะคะ เป็น Bridgestone นะคะ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะนะคะ ปกติแล้ว เอเวอเรสต์นะคะทำมาขอบ ยี่สิบ ยางติดมา Goodyear นะคะ ที อาร์ ดี นะคะของ Toyota นะคะ Legender ยางที่ติดมา เป็น Dunlop นะคะ ตัวนี้ Isuzu นะคะ ยางติดมายี่ห้อเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัว Highlander ตัวสูง ทุกรุ่นเลย Bridgestone ทั้งหมดนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานเนาะนะคะ อ่า ยางสวยแดงร้อยค่ะ เฉพาะยางสี่เส้นลูกค้าใช้ เป็นแม็กเดิมหรือจะเป็นแม็กแต่งอยากได้ยางโครงสร้างดีๆนะคะไปใช้งานยางสเปคศูนย์นะคะ เฉพาะยางหนูก็แกะขายค่ะ สองหมื่นสี่พัน บาท แกะจาก มิว เอ็กซ์ ตัวนี้ให้เลยนะคะ แกะจาก มิว เอ็กซ์ ตัวนี้ให้เลย หนูจะให้ลูกค้าดูสัปดาห์มองไม่เห็นลูกค้านะคะ สองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดสองหนึ่งนะคะ ปีสัปดาห์ที่ผลิตค่ะนะคะ ตัวนี้ รถเก๋งนะคะ อาร์ เอส ยังอยู่ค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ Civic อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด ยางคู่ตัว Bridgestone Turanza นะคะ ยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะนะ Civic อาร์ เอส มี หนึ่ง ชุดเท่านั้นตอนนี้นะคะ ให้ดูยางก่อนนะคะ ยางสวยมากจะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายๆนะคะยางสวยแดงร้อยค่ะนะคะ ตัวนี้ขายแม็กพร้อมยางยกชุดของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะ หรือจะย่อมๆหน่อยนะคะ เอา เอฟ อี ไปใช้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เอฟ อี ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยางคู่ตัวจะติดมาเป็นดันลอปค่ะนะคะ สองหนึ่งห้า ห้าห้า สิบหก นะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ของเก่าของเดิมรับรับเทิร์นนะคะ ใครที่ใช้แม็กอายุเอ่อมาหลายปีแล้วนะคะ มีรอยถลอก มีรอยถลอกตำหนินะคะ ถึง รอบเปลี่ยนยางนะคะ มาเอาแม็กพร้อมยางยกชุดค่ะนะคะ ได้แม็กใหม่ไปใช้งานเนาะนะคะ เปลี่ยนยางรอบหน้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเราก็มีล้อรุ่นใหม่ๆนะคะ ตามปีรถ ปีนั้นๆนะคะ มาให้เราเลือกเปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ ยาง Dunlop จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ หรือนะคะเป็น Honda ขอบ สิบห้า ตัวนี้จะเป็นแจ๊สสี่รูร้อยนะคะ แม็กพร้อมยางชุดละ หนึ่งหมื่น บาท มีให้เลือก สาม ชุดเลยตอนนี้นะคะ Honda City ใส่ได้แจ๊สก็คือตรงรุ่นนะคะ เก๋ง Honda สี่รูร้อยใส่ด้วยกันได้ทุกรุ่นเลยนะคะ รุ่นนี้ยางที่ติดมาจะเป็น Goodyear ค่ะ หนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะ ตัวนี้ Mazda สอง มี หนึ่ง ชุดค่ะนะคะ ลูกค้าถามหาเยอะนะ Mazda สอง นะคะ แต่ว่าเวลามีของแล้ว คือเป็นอะไรที่อยู่นานมากนะคะ อ่า Mazda สอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ใครจะเป็นเนื้อคู่มีสินค้า หนึ่ง ชุดค่ะ ยางคู่ตัว Dunlop นะคะ ตัวนี้ หนึ่งแปดห้า นะคะ หนูจำเบอร์ยางไม่ได้นะ หนึ่งแปดห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางที่ติดมา Dunlop ค่ะ ยางคู่ตัวเลยนะคะ ให้ดูยางนะคะ Mazda สอง นะ ขายแม็กพร้อมยางยกชุดค่ะ ของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะ มิตซูนะคะ มิตซู มีปาเจโร่แอตลีทนะคะ มีไททันนะคะ ที่เป็นแม็กดำรุ่น limited เนาะนะคะ ตัวนี้ เอาแอตลีทก่อนนะคะ ปาเจโร่แอตลีทนะคะ แม็กก็คล้ายคลึงกัน แต่ลายก็ยังแตกต่างอยู่นะคะอ่าตัวตัวตัวแรกนะคะ จะเป็นปาเจโร่นะคะ ตัวนี้จะเป็นของกระบะนะคะอ่า สีดำเงานะคะสำหรับสีแม็กยางขอบสิบแปดทั้งคู่เลยนะคะราคาก็ต่างกัน นิดหน่อยนะคะตัว Pajero Athlete ก็คือ สองหมื่นเก้าพัน นะคะตัวนี้น่าจะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะถ้าเกิดว่าหนูจำไม่ผิดเนาะนะคะจำราคาไม่เคยได้เลยค่ะเพราะว่าสับสนนะคะมันมันเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะสามารถทัก inbox ได้นะคะว่าน้องนะคะตัวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวหนูจะไปถามเฮียให้นะคะบางทีหนูจำราคาผิดราคาถูกต้องขออภัยเนาะนะคะขออภัยจริงๆค่ะทักท้วงได้เลยนะคะเวลาเพราะว่าราคามัน ก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าของ สองหมื่น หนูไปขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน นั้นถือว่าผิดปกตินะคะ <laughs> จำราคาผิดนะคะอ่า ประมาณนี้ค่ะสนใจ Isuzu X Series สีดำดำล้วนโอเคค่ะพี่นะคะเดี๋ยวก่อนจะจบไลฟ์นะคะเดี๋ยวหนูพาพี่เขาเดินไปดูอีกรอบนึงเนาะลูกค้าเดินตามหนูมาเลยค่ะนะคะอ่า ก่อนจะจบไลฟ์นะนะคะเดี๋ยวหนูให้ให้ชมนะคะมีเข้าหลายชุดเลยนะคะสำหรับ X Series หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะแม็กพร้อมยางเลยนะคะหนูให้ดูยางก่อน ให้พี่ได้เห็นก่อนนะคะอันนี้คือเส้นสีหน้ายางนะคะ ยางที่ติดมา สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เนาะนะคะตัวนี้ ค่ะนะคะมี วันนี้มีเข้าประมาณ สี่ห้า ชุดลูกค้าสำหรับ X Series Max ดำเงาดำล้วนนะคะตัวเตี้ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทของเดิมเอามาเทิร์นได้ค่ะนะคะ สัปดาห์ลูกค้าจ๋านะคะสี่สิบ สองหนึ่งนะคะสำหรับชุดนี้นะคะมันก็ปลายปีแล้วเนาะนะคะแต่เรื่องสัปดาห์เนี่ยยี่สิบปลายสามสิบขึ้นไปจนถึง วิกปัจจุบันเนี่ยถือว่าได้ใหม่นะคะตรงนั้นหนูไม่อยากให้ไปซีเรียสเพราะว่า ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยหนูขายได้ยันปีหน้านะคะยางรับประกันสองปีเหมือนเดิมนะแต่ทางนี้หนูก็เข้าใจลูกค้าว่าต้องอยากได้ใหม่นะคะสุดๆเนาะนะคะมันก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับยางติดรถยางป้ายแดงหนูเชื่อว่าอาจจะได้ใหม่กว่ายางที่สต็อกไว้นะคะที่เป็นยางใหม่สั่งบริษัทมาขายนะคะเพราะว่าพวกนี้ก็คือว่าค่อนข้างจะใหม่อัปเดตนะคะเวลา ลูกค้าซื้อรถเขาก็จะสั่งผลิตประกอบนะคะใหม่นะคะใหม่จริงๆสี่สิบนะตอนนี้ถือว่าใหม่นะลูกค้าแล้วมีของหลายชุดหนูให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะมาเลือกได้เลยนะคะมันก็เหลื่อมกันที่สัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์โดยประมาณนะคะชุดนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะนะคะหนูขอบพระคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะอ่าเดี๋ยวหนูจะลงภาพนิ่งนะคะให้พี่ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Isuzu ขอบสิบแปดพรุ่งนี้มีตัวท็อปเข้ามาหนูก็จะรีบอัปเดตพร้อมราคาเช่นเดิมค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ